ด่วนไอ้ไข่วัดเจดีย์อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชรวยไม่อั้นไอ้ไข่ให้เลขอีกแล้วงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลุงวีพารวยจัดให้อย่าลืมจำให้แม่นลุงวีพารวยจัดให้ สวัสดีครับวันนี้ลุงวีพารวยพามาที่ วัดไอ้ไข่เจดีย์นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับมาเพื่อขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนะครับ ถือว่าวันนี้วันที่อากาศดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ลุงวีมาวัด เจดีย์ไอ้ไข่นะครับ เพื่อมาขอเลขเด็ดฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับอย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ลุงวี อัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนะครับได้เลขเด็ดจากที่ไหนก็แล้วแต่ ส่งให้ท่านถึงที่นอนกันเลยทีเดียว ไม่ต้องออกไปไหนให้เสียเวลานะครับน้ำมันก็แพง ฝนก็ตก ทุกวันนะครับ โรคระบาดก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นนอนอยู่ที่บ้านรอลุงวีอัปโหลดวิดีโอนะครับ ได้เลขเด็ดจากที่ไหนก็แล้วแต่ลุงวีอัปโหลดวิดีโอให้ ฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย วันนี้เรามาดูความเปลี่ยนแปลงของวัดไอ้ไข่ นะครับ ต่อไปเดินจะไม่โดนฝนนะครับ ไม่ร้อนนะครับเพราะมี ทำไว้อย่างสวยงามนะครับลุงที่ ที่นี่เขายก เต็นท์กระดาษใหญ่นะครับ เพื่อให้ผู้มาแสวงบุญนะครับ มาขอพรจากไอ้ไข่ไม่ต้องโดนฝนไม่ต้องโดนแดดนะครับ เดินกันอย่างสบายทั้งทางเข้าและทางออก นะครับ วันนี้ลุงวีก็มาขอพรนะครับขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่ เจดีย์นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช มาวันนี้ลุงวีก็มุ่งมาที่นี่เลยนะครับที่บริเวณ ขอเลขเด็ดจากหางประทัดนะครับ ซึ่งเป็นจุดแรกตรงนี้นะครับ เสร็จจากตรงนี้เราไปขอพรไอ้ไข่นะครับแล้วก็มา เสี่ยงลูกปิงปอง นะครับ ตรงนี้ลุงวีไม่ได้มาแก้บนนะครับลุงวีมาขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่ เพราะฉะนั้นลุงวีใช้ธูปสามดอกนะครับ ถ้าแก้บนใช้ธูปดอกเดียวนะครับ วันนี้ลุงวีมาขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่ วัดเจดีย์อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเราขอเลขเด็ด จากหางประทัด จากไอ้ไข่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปไปจุด อีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้ เป็นการตัดหางประทัดนะครับมาถึงแล้วนะครับตรงนี้จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไปจุดให้นะครับเราเพียงแต่เอาหางประทัด นะครับก็ตัดให้หางประทัดเรา ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะครับ เลขหางประทัดถ่ายต่อหน้าไข่นะครับว่าเรา ตัดที่นี่นะครับเราอยู่ภายในวัด สอง สอง ห้าและก็เจ็ดหกนะครับ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับ วันนี้ลุงวีแก้เคล็ดนะครับมาผูกไว้ รวมกับ ของคนอื่นนะครับ ผูกไว้ที่วัดเลย เราเอาเลขเด็ดไปอย่างเดียวนะครับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสอง สอง ห้าและก็เจ็ดหกนะครับ เดี๋ยวจากตรงนี้ลุงวีก็มาไหว้ขอพรนะครับ เสร็จจากขอเลขจากหางประทัดเรียบร้อยลุงวีมาไหว้ขอพรไอ้ไข่ วัดเจดีย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากไหว้ขอพรเสร็จลุงวีก็จะไปเสี่ยงลูกปิงปองนะครับ ขอพรเสร็จปิดทองพระปิดทองไอ้ไข่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปเสี่ยงโชค กับลูกปิงปอง นะครับ จุดนี้เราไหว้ขอพรนะครับ ไหว้ขอพรเพื่ออธิษฐาน ให้มีโชคมีลาภในวันที่หนึ่ง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ฝากย้ำนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นเลขทางเลือกเท่านั้นนะครับ การปิดทองลุงวีจะไปปิดพระพุทธรูปก่อนนะครับ และก็มาปิดไอ้ไข่ นะครับ เราต้องปิดด้านหลังเพราะว่าด้านหน้าคงจะเอื้อมไม่ถึงนะครับมาปิดด้านหลังพระ ก็ถือว่า ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาติดไอ้ไข่ เพราะด้านหน้ามีผู้คนกราบไหว้นะครับ ถ้าเราไปยืนติดดูแล้วจะไม่เหมาะสม นะครับเรามาติดข้างหลัง นี่ก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลุงวีจะไปเสี่ยงโชค นะครับ นี่บรรยากาศใหม่นะครับ ของวัด ไอ้ไข่ นะครับ สวยงาม มีเพดาน เรียบร้อยนะครับ ที่ลุงวีมาเสี่ยงโชคลูกปิงปองนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานก่อน นะครับ ก่อนที่จะเสี่ยงโชค เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าไอ้ไข่จะให้ลูกปิงปอง เลขอะไร กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ครับอธิษฐานเรียบร้อยเรามา ดูพร้อมๆกันนะครับ มาแล้วตัวแรกนะครับ เป็นเลขสี่นะครับ เป็นเลขสี่นะครับ ตัวที่สองเป็นเลขสามนะครับ ได้สี่สามแล้วนะครับ อีกสักตัวเลขสี่อีกนะครับ สี่สามสี่นะครับ สี่สามสี่ สี่สามสี่นะครับ เพราะว่ามันมี เลขซ้ำกันคือเลขสี่นะครับ ได้สี่สามสี่สามสี่แล้วจะใครจะไปทำอย่างไรนะครับ อย่าลืมฝาก กด ซับสไครบ์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ลุงวีสวัสดีครับ